ครับสวัสดีครับ เจอกับผมตอนที่ สิบสาม แล้วนะ ตอนนี้จะมาพูดถึง หนังซับไทยกับพากย์ไทยนะ หรือการ์ตูนซับไทยกับพากย์ไทยเนี่ย ต่างกัน ต่างกันตรงไหน แล้วชอบอะไรมากกว่ากัน หนังซับไทยเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงคนพากย์ของ ถ้า ถ้าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะ ก็จะเป็นเสียงคนพากย์ของทางญี่ปุ่นเลย เป็นเสียงพากย์แท้ๆ บางคนเขาชอบอารมณ์นี้ ส่วนบาง บางคนก็ชอบแบบพากย์ไทย แบบภาษาไทยพูดไทยกัน ฟังง่ายๆ บางคนก็ชอบแบบของแท้เรียวๆ มาจากทางญี่ปุ่น หรือว่าทางฝรั่งอะไรก็ตาม แล้วก็นั่งอ่านซับกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยปี สองพันยี่สิบ แล้วเนี่ย มันไม่มีพากย์ไทยแล้วนะ ส่วนใหญ่อะ ถ้าหนังไหนไม่ ไม่ดังจริงๆ ไม่เปรี้ยงจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ ไม่ทำพากย์ไทยแล้วนะ ผมคิดว่านะ ไม่ได้คิดว่า คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือค่ายอะไรก็เจ๊งไปหมด เพราะว่าเทปผีซีดีเถื่อน แบบ เทปผีซีดีเถื่อนนั่นแหละ คือหรือว่าดูในเว็บกัน ดูในเว็บกัน แล้วก็เทปผีซีดีเถื่อน เถื่อน เทปผีซีดีเถื่อน ดูในเว็บกันบ้าง ไม่ ไม่ไปซื้อ ไม่ไปอุดหนุนของแท้ มันก็เลยหายไปนะฮะ แบบพากย์ไทยอ่ะ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนชอบแบบพากย์ไทยมากกว่านะ เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งอ่าน ไม่ต้องมานั่งปวดตา ปวดตาแบบ แล้วเราก็ได้เห็นเต็มจอด้วย เวลาเราดูเนี่ย ถ้ามีคนพากย์ใช่ไหม เราจะได้เห็นเต็มจอ แบบไม่ต้องอ่านอะ คือเรามองตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย เราดูการ์ตูนอยู่ สมมุติเราดูการ์ตูนนะ เราได้เห็นมันเต็มจอเลย ถ้าเราอ่านซับเนี่ย เราได้เห็นแค่ครึ่งจอ เพราะว่าเราต้องเอาตามามองตัวหนังสือตลอด แล้วก็บางทีอ่านไม่ทันด้วย แบบหลุดไปบางคำ อะไรเงี้ย มันก็จะดูแล้วหลุดอะ ดูแล้วแบบ เหมือน เขาเรียกไม่ต่อเนื่องอะ หนังมันไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าเราอ่านไม่ทัน ทำให้เราดูไม่รู้เรื่องบางที อันนี้ความคิดเห็นของผมนะ ผมก็เลยชอบพากย์ไทยมากกว่า แต่ซับไทยก็ดีครับ ซับไทยก็ อ่า ได้ ได้ฟีลลิ่งแบบ ของแท้ดี แบบเหมือนได้ดูของแท้ ได้ดูเสียงจริง ได้อรรถรสกว่า ดูได้จริงๆผมดูได้ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าให้เลือก เลือกดู เลือกดูพากย์ไทยฮะ ถ้าเวลาเลือกหนังอะไรเนี่ย เลือก จะเลือกพากย์ไทยก่อนเลย ผมเป็นคนดูอนิเมะนะฮะ ส่วนหนังแบบซีรีส์อะไรต่างๆไม่ค่อยดู ดูอนิเมะอะ ดูอนิเมะนี่ก็คือดูการ์ตูนญี่ปุ่นอะ อนิเมะคือการ์ตูนญี่ปุ่น ซีรีส์ฝรั่งหนังฝรั่งอะไรไม่ดูนะฮะ ครับก็คลิปนี้ก็น่าจบแล้วนะฮะ สำหรับ ซับไทยกับพากย์ไทยต่างกันอย่างไรนะฮะ แล้วผมชอบอะไรมากกว่ากัน โอเค โอเค สรุปว่าชอบพากย์ไทยมากกว่านะ ตอนนี้ผมก็ดู วันพีซอยู่ ดูบีท นารูโตะ รอดูอยู่ รอดูโบรูโตะอยู่ ดูวันพีซกับบีทให้จบก่อน แล้วดูโบรูโตะ รอดูโบรูโตะต่อ ครับ ก็แค่นี้แหละ ส่วนความสามารถพิเศษตอนนี้แทบไม่ได้ฝึกเลยฮะ เพราะว่าห่วงดูการ์ตูน ห่วงดูการ์ตูนแบบบีทกับวันพีซให้จบ แล้วได้ข่าวว่าบีท บีทปีหน้าเนี่ย จะมีบีทเฟกอเกน ก็คือบีทเขาจะมาทำต่อ การ์ตูนเรื่องบีทเนี่ยนะ จะมาทำต่อ จะมาเขียนในรูปแบบ แอนิเมชันต่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่จบที่มังงะ คือจะมาเขียนต่อให้จบแบบการ์ตูนน่ะ ก็เป็นอะไรที่น่า น่าติดตามนะฮะ สนุกนะ ไปลองดูกันได้ เรื่องนารูโตะ บีท รีบอร์น วันพีซ อะไรเงี้ย ผมดู เรื่องแบบแนวต่อสู้อะ แล้วก็แนวแบบรักๆอะไรเงี้ย รัก รักหวานๆอะไรเงี้ย แนวพวกเนี้ย รักตลกอะไรพวกเนี้ย ผมชอบดู อืม ก็เท่านี้แหละฮะ คลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย ฝากแชร์ด้วยนะฮะ ฝาก ฝากแชร์นะ ฝากแชร์อย่างเดียว อย่างอื่นไม่สนใจนะฮะ ใครจะถูกใจ ใครจะกดกระดิ่ง ไม่กดกระดิ่งไม่สนนะฮะ ขอ ขอฝากแชร์ก็พอนะฮะ โอเคนะฮะ